สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ช็อก เว็บลอตเตอรี่ออนไลน์ชื่อดัง ออกประกาศแล้ว งวดสุดท้าย ปิดให้บริการ มีรางวัลที่1ทุกงวด เว็บลอตเตอรี่ออนไลน์ชื่อดัง ออกประกาศด่วน งวดสุดท้าย ปิดให้บริการ เพจมังกรฟ้า ออกหนังสือประกาศ ยุติการให้บริการ ระบบซื้อขายลอตเตอรี่ออนไลน์ โดยจะเปิดให้บริการในส่วนของระบบซื้อขายลอตเตอรี่ออนไลน์ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เป็นงวดสุดท้าย โดยในระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมากับโปรเจกต์การเริ่มนำความสุข จากสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสู่โลกออนไลน์ ให้เข้าถึงได้ทุกคนง่ายขึ้น ตามยุคดิจิทัล จนเกิดคำว่าลอตเตอรี่ออนไลน์ ที่ทุกคนรู้จักอย่างทั่วถึงในทุกวันนี้ มังกรฟ้าได้เริ่มสร้าง สอนการเรียนรู้ให้ผู้ใช้งาน และพัฒนาอย่างเต็มที่ จนลอตเตอรี่ออนไลน์ได้กลายเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง ในการเปลี่ยนแปลงวงการสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมาแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากsiamnews.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ